เฮ้ยทำไมสวนคุณมีรถเยอะจังเลยอ้าวเขายังถมมันอยู่เลยนี่
ยังไม่เสร็จเลย
รถยังเอาดินเข้าอยู่เลยอ่ะ ถมแบบว่ามโหฬารมากนะคะจากที่ต่ำๆนะ พี่เขาถามว่าขุดหลุมนี้แล้วจะถมเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวคอยรับงานต่อไปค่ะถมเลยไหมล่ะวันนี้เลยไหม
ไม่ตาย มันมีร่มมีอะไร
ปลาตายเหรอ
ไม่ไปไหนเลย มันลอยไปไหนเลย
เอา
เมื่อวานผมเห็นหัวจะเอาคืน
มีปลาตายในสวนด้วยเนาะ
มันก็มีเพราะว่าบางที่อากาศมันร้อน
มันร้อนจัดแน่เลย
อากาศร้อน Coffee time Coffee time ขอตะโนดใส่กาแฟให้สักส่วนนะไอ
มันไม่มีที่อุ่น นี่ใส่ให้แล้วนี่กาแฟตาลตะโนดเนี่ย
พี่ตุ๊กได้ ซาลาเปามานะคะ
ไม่เขามีกล้วยอันนี้มาไหมกล้วยตากเดี๋ยว
ไม่มีเลย
นำเราไม่ขาดนะ วันนี้จะให้พ่อโชว์ฝีมือในการ ตัดผึ้ง
ถ้าพึ่งที่ไหน
ที่
มีรังผึ้งมีที่ดินพี่ตุ๊กอ่ะมีรังผึ้งอยู่รังหนึ่ง
มีรังเบลเลอร์เลยพ่อ
ลังแค่นี้
ว่า
เป็นไหมล่ะ
ไม่
แลนมาท่านเผิงละมั้ง
ให้พี่ลานให้พี่ลานเนี่ย
ต้องแต่สำราญอย่างเดียว
โน้ไม่เป็น
พ่อแหวงอย่าไปใกล้นะแลนหนี
พ่อวิ่งหนีไม่ทันหรอก
เอาไอ้นั้น
เจ้าแลนหนีพ่อท่านดอกพ่อยังไง
เอายาไปพ่นบุหรี่พ่น
โอ้ยพ่อท่านดอก
หมูรังใหญ่มากบุหรี่ไม่พอ
โอ้ยมันจะไปไหน
กากมะพร้าวเนี่ย
พึ่งไม่ไปไหนหรอก
ผมว่าบุหรี่ไม่พอหรอกเพราะมัน
กาก
ต้องสุม
หลายตัว
มะพร้าว
ใช่ไหม
รับรองเลย
มันอยู่จริงอะไร
ถ้าพ่อเอาบุหรี่ไปพ่นมานะรับรองเลยตาปากเจอ
ต้นขี้เหล็ก
เคยเห็นภาพเปล่า
อยู่ไปทางไหน
อยู่ข้างบน
อยู่รังมันไปทางไหนรังอวยทางไหนตามลม
อวย
รังมันตั้งนี่
ขวงตะเวนไหม
ใช่
ไปงี้เหรอ
ใช่
เออสบาย
ทำไม
ตัดทิ้ง
คือยังไงพ่อ
อะพ่อ ทำไม
เดี๋ยวต้องไปดูที
เอามันไม่ร้าย
อ๋อเหรอ
ถ้ามัน รังมัน ตามตะเวนอย่างนี้มันไม่ร้ายถ้าขวางอย่างนี้เออ
ต้องฝาก
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ไหม
อันนี้ที่เดี๋ยวไปดูสมหญิงดูเรื่องเพลิน
เอาเลยป่ะ คุณยายแหวนตีเพิงได้ป่ะเด้อ
กล้วยตาก เรื่อง
อ้าวทำอะไรอ่ะพี่คุณ มาแล้วไส้กรอกโอ้สวยน่ากินมากเลย
โอ้โห ทำไมทำสวยจังเลยอ่ะเชฟขุน ทำสวยจังเลยสีจะต่างกันนิดหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมครับ อันเนี้ย เป็นไส้กรอกเนื้อ นะฮะ ส่วนนี้คือไส้กรอกหมูนะครับ จะแตกต่างกันหน่อยเวลาเรา ทอดหรือว่าเราย่าง อร่อยทั้งคู่ ไส้กรอกหมู ปึ๊บไส้กรอกหมูครับพี่น้อง นี่ อร่อยจัง ไส้กรอกเนื้อครับเนื้อ ดู เนี่ยครับ เทศกาลสงกรานต์นี้อย่าลืมสั่งนะ อย่าลืมนะเดี๋ยวเราจะส่งของวันสุดท้ายวันที่10นะครับแล้วก็มาพบกันอีกทีวันที่16เมษายนนะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยระบบขนส่งเขาปิดระบบ นะครับก็เลยแจ้ง FC แฟนๆทุกท่านว่าถ้าจะสั่งพวก แหนมพวกไส้กรอกนะครับใดๆก็แล้วแต่ของแม่ทองนาคไปฉลอง ไปทำกับข้าวช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็รีบสั่งก่อน นะครับวันที่10นะ แล้วก็มาเจอกันอีกทีก็วันที่16นู่นเลยนะครับ อร่อยมาก
มาเลยมาเลยมาเลย พาไปดูทุ่งนา ผู้โดยสารโปรดทราบขึ้นเลยจ้า มีอะไรตื่นเต้น
จะพาไปดู ทุ่งนา
ที่สุดอลังการหรือเปล่า โอ้โห
โอ้โหปีนโอ้โห
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงตัวจะได้มีที่ดินแบบว่าเพิ่มขึ้นมา เป็นเขาเรียกอะไรนะ
100 กว่าเอเคอร์
จะเป็นที่ดินที่อลังการขนาดแบบว่าทุกคนเห็นแล้วต้องว้าว
เวอร์จริง จะเวอร์อะไรเบอร์นี้ล่ะคุณรัชนี
ว้า
พี่ขุนมาแล้วพี่มาร์ค
ว อุ้ย
เอาไปนี่เลย
เฮ้ยทำไมสวนคุณมีรถเยอะจังเลย
ก็ซื้อรถมาเยอะเลยวันนี้
อันนี้รถคุณกำภูทั้งนั้นเลยอันนี้ที่นาทำไมมันสูงขึ้นเยอะอย่างนี้
มีข้องนี่นี่
โอ
เป็นไงคลองสวยไหม้ล่ะแม่
ย
ข้องน้ำอย่างดีเลยนี่
อันนี้คลองนี้วันก่อนเห็นแล้วว่ามีการตัก โอ้ยลมแรง
ยังไม่เสร็จเลย
รถยังก็เอาดินเข้าอยู่เลยอ่ะ
อ้าว โอ้โหแล้วคุณ มันจะเขียนได้ไหมล่ะ แม่ นั่งเนี่ย
เขาจะนั่งตรงนั้นเหรอ
นั่งเก้าอี้เนี่ย
ไปยากลำบากเดินเอา
ไม่ยากไม่ยากแม่
เดินไปหา
นั่งอยู่ในรถก็ได้งั้นน่ะ
ไม่ยากไม่ยากนั่งอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อจะปิดรถใช่ไหม
นั่งเนี่ย
เอามาตั้งตรงนี้ไหม
ไปยากนะลูก
เดี๋ยวขยับไปนู่นแม่นั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่เป็นไรมันเข็นยากแม่แล้วแม่เขาเดินได้
มันไม่เขียนยากมันเขียนไม่ยากนี่มันเขียนไม่ยากอ่ะ
นี่ในมอลูก
เอานั่ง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 
เย็นไปยังไง
ไม่เข็นไปแล้วมันเขาถ่ายอยู่
ถึงนู่นนี่ถึงเขาไถนู่น
เออ อ้าว
ไม่เข็นไม่ได้
นั่งนี่แหละ
แม่เขาบอกว่ามันเข็นไม่ได้
เห็นไม่ได้
ฮะ เออเว้ย
ต้องเดินให้แม่เดินแล้วก็เอาตั่งไปเหมือนย้ายไปอ่ะ
เออวะ
เดินไปนี่เลยเดินไปนี่
แม่เดินไปเอาพยุงละพยุงยายลูกพยุง
เดินไม่สะดวกมั้ง
สะดวกสะดวก
เร็ว
มาพี่มาร์กมา
มาร์คพยุงยายหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันขรุขระ
อันนี้เอาไปให้นั่งแล้วกัน
ยกเอายกเอา ถมแบบว่ามโหฬารมากนะคะจากที่ต่ำๆนะ ที่มันลุ่มๆนะถมขึ้นมา
สวัสดีครับ เอาหมด เที่ยวแล้วเหรอครับ เยอะ หมดแล้วเหรอ เหรอ
เดี๋ยวมาใกล้บ่อมาก
ใกล้บ่อ
บ่อใกล้ไหลลงบ่อ <laughs> บอกว่าเผลอแป๊บเดียวคุณยายลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว
ไหลลงบ่อยุ่งเลยนะ นั่งตรงนี้คุณแม่
โอ้ยยังแม่นลำบากเนาะ
นั่งเป็นเก้าอี้
ล็อกไว้ด้วย
เดี๋ยวล็อกเบรกไว้ให้
โอ
นี่ซ้ำแค่นี้
้ อะไรนะ
อันสั้นนำไม่แค่นี้ที
อันนี้คือน้ำตาน้ำที่ขึ้นมาจากข้างล่าง
สระน้ำ โอ้ยังเหลืออีกเนาะ
มันยังไงนะ
ก็นี่ไงถมเต็มพื้นที่ แล้วก็โอ้ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยวันนี้
โอ้
สงสัยพรุ่งนี้ต้องเติมอีกหน่อย
คือเป็นการถมมโหฬารมากนะคะ
เป็นไงโฟร์แมน
ครับ
พี่ลานกี่คันแล้ว
205ครับ
205
ครับ205เที่ยว
205เที่ยว
205ได้แค่นี้
ก็เหลือประมาณ50 คัน
อีกประมาณ
อีกประมาณ50 คันก็ประมาณ
50-60คัน 50-60คันใช่
250กว่าคัน ไหนดูเป๋าดิดูเป๋าดิ
ไม่มีตักไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> ถมประมาณกี่เซนคะพี่ลาน
เป็นเมตรแล้วนะ
บางที่ก็ไม่80บางที่ก็50
80
อ๋อ50 ถึง 80เซนไม่ถึงเมตร
อ๋อ มันแล้วแต่จุดเสมอกันหรือไม่เสมอกันใช่ไหม
ฝั่งนู้นเมตรเมตร
ฝั่งไหนเอาฝั่งนั้นมันลุ่มใช่ไหม
ครับ
เอา
เนี่ย
อันนี้ดินขุดนะคะดินขุด
ระวังระวังระวังตกระวังตกระวังตก
<laughs> อันนี้ดินขุดมา
ก็เหลือประมาณนี้ครับ โอ้ก็เหลือเยอะอยู่นะเนี่ยพี่ตุ๊ก
ประมาณ60 คันเนี่ย
ฮะ
60 คันได้
ผมสูงไปเปล่า
เดี๋ยวก็ยุบ
เดี๋ยวก็ยุบ
เหรอ
แต่ไม่ยุบมากหรอกแต
เห็นไหม ตรงนี้ยังยุบเลยเห็นไหม
่
นะ
ดินดีนะ
ดินเหมาะสำหรับพ่อใหญ่แสวงปลูกทุเรียนเลยเนี่ย
ดินดี
พ่อใหญ่แหวง ดินยังสิแล้วปลูกทุเรียนงามไหม
มาไปเลงเลย
เอาเลย
ไปเลงจะปลูกทุเรียนอีกแล้ว
ตามสบายเลย
แต่ทีนี้
เผื่อใครสนใจ
พี่ตุ๊กทำโฮมสเตย์แน่นอนแต่คุณกำภูทำอะไรนี่ยังไม่บอกใช่ไหม
ก็ปลูกมาปลูกผักปลูกผัก
อาจจะทำโฮมสเตย์เพิ่มก็ได้
ของผมก็จะเน้นปลูกสวนทำปลูกผักเนี่ยทำสวนทำอะไรอะครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านพัก
ก็ลงจากโฮมสเตย์ก็เข้าสวน
เข้าสวนข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เป็นแนวพักผ่อน
ตรงนั้นเป็นบ้านพักเล็กๆ
ที่ตรงนี้ที่ซื้อไว้ทีแรกเนี่ยตั้งใจจะเอาไว้ทำอะไรคะตอนนั้นเป็นทุ่งนาจำได้
ก็จริงๆก็จะทำ ก็มันเป็นที่แปลงเล็กๆที่เขาขาย เราก็ยังไม่รู้หรอก
เขามาบอกขายว่างั้น
เราก็ถ้าแปลงใหญ่เราก็ไม่มีปัญญาซื้อใช่ไหม พอมันเป็นแปลงเล็กเราก็พอจะซื้อเก็บไปได้แล้วก็ซื้อเอาไว้
ซื้อนานหรือยัง
ก็ซื้อหลังจากแปลงนู้นน่ะประมาณสัก ต้นปีปลายปีนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้ก็พอซื้อมันก็เป็นที่นาเดิมใช่ไหม
อืม
เราก็เลยพอซื้อเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเรา ก็ลองทำนา นะครับให้
ตอนนั้นยังคิดไม่ออก
เพื่อนบ้านทำนาดูก่อนเราก็อยากจะรู้ว่าทำนาแล้วมันเป็นยังไง
อืม
ก็ได้รู้แหละครับว่าทำนาแล้วมันพื้นที่เล็กๆมัน
ไม่คุ้มมันต้องเป็น
ไม่คุ้มครับมันต้อง
20 30 40 50เนาะ
ใช่ครับ ทำนาไม่คุ้มไม่คุ้มตั้งแต่เริ่มต้นละ แต่ว่าถ้าเราพื้นที่เล็กๆเนี่ยเราปลูกผักปลูกสวนนะ มันน่าจะได้กินได้ขายด้วยนะ ความจริงก็คิดไว้นานแล้วเพียงแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องมีการถมไม่งั้นเนี่ยหน้าน้ำหน้านามันจะมีน้ำท่วมมาหมดเลย ซึ่งเราก็ทำอะไรที่นอกเหนือจากทำนาไม่ได้ถ้าไม่ถมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าใครก็ตามที่อยากจะปลูกพืชอะไรพวกนี้เขาก็ต้องถม เพื่อไม่ให้น้ำหน้านามันมาท่วม
แปลว่าที่ดินย่านนี้เป็นที่ลุ่มเป็นที่ลุ่มรับน้ำนะสำหรับเมืองเพชรบุรีเพราะว่าเป็นทุ่งนาบ้านลาดเลยนะคะเพราะว่าถ้าขึ้นไปทาง
ก็เป็นที่นาครับ เป็นทุ่งนา
อะไรนะพี่โจ้ท่ายางใช่ไหม
ทางท่ายางเป็นที่สวนครับ
ก็จะเป็นสวน เป็นที่สูงละ
แก่งกระจานก็สวน
แก่งกระจานก็เป็นภูเขาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เป็นที่ลุ่มเป็นที่นาคุณกำภูก็มาซื้อที่นาเลยนะคะ
ผมก็เยอะพอสมควรนะ
หลายตังค์นะถ้าเป็น100
แต่ต้องใช้เงินเยอะ
200คันเนี่ย
ก็เยอะอยู่
มีตังค์เหรอ
ครับ ก็เดี๋ยว
เอ้ย
หายืม
ยืมพี่ตุ๊กก่อน
ก็เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน ก็ต้องเก็บเงินแต่ตอนนี้มันยังไม่มีใครทำหล่นก็เลยไม่รู้จะเก็บตรงไหนเนี่ย
<laughs> ไปยืมแม่ทองนาคดีกว่าปะ
อากาศดีนะบรรยากาศดีนะคุณรัชนีคุณดูวิวรอบๆสิ
วิวทุ่งนาวิวต้นตาลเลยนะ
เดี๋ยวอยู่นู่นจะเปลี่ยนใจมันอยู่ดี
บรรยากาศแถวนี้สวยดีนะ
เงียบสงบ
เนี่ยอยู่ทุ่งนาเลย
มันยังไม่มีบ้านคนไง
ใช่ทุ่งนาแดนนี้ ยังไม่มีบ้านคนส่วนที่เรา ขุดไปวันก่อนอันนี้ได้เห็นบ้างแล้วเนาะ สภาพที่ขุดเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับ นะฮะมันก็ดินมันก็ถูกยกขึ้นมาประมาณนี้เป็นพื้นดินใหม่ละ อันนี้เป็นพื้นดินใหม่ ที่เห็นมีตอสังอยู่ข้างล่างเป็นพื้นดินเก่า นะครับ
ก็ต้องตากดินเอาไว้ประมาณ6 เดือนเนาะ
ก็ประมาณ6 เดือนครับ ดีไม่ดีเนี่ยถ้าหญ้าขึ้นแล้วก็คือปลูกอะไรได้ ถ้าสมมติว่ามีหญ้าขึ้นตามนี้แล้วนะคุณรัชนี หญ้าขึ้นแล้วก็แสดงว่าดินเริ่มทำอะไรได้ แต่ถ้ายังเป็นสภาพนี้หญ้าก็ไม่ขึ้นเนี่ยนะคุณไม่ต้องมาปลูกอะไรนะ
อืม เพราะว่า
มันก็จะยากยกเว้นคุณจะต้องขุดกว้างๆแล้วปรุงดินใหม่ แล้วเอาต้นไม้มาลงไว้นะขุดกว้างๆแล้วปรุงดินใหม่อะไรเงี้ย
อืม อืม
เป็นไงสวยป่ะ ฮะ ลมเย็น ชอบป่ะ เป็นไงคุณแม่
สวยมันกว้างดีเนาะ
กว้างดีอ๋อ
กว้างกว่าตอนเป็นนาไหมแม่
ฮะ กว้างกว่า
กว้างกว่าแต่ยังมันเท่าเดิมนั่นแหละ แต่มันมองดูกว้าง
ก็มันก็เท่าเดิมแหละว่ามันเสมอ
อืมดีไหมแม่ถมแบบนี้ดีไหม
ดี ดีแต่มันเสียเงิน
ฮะ
ดีแต่เสียเงิน
อ้าวเหรอ
ดีแต่มันเสียเงิน
เสียเท่าไรแม่รู้ไหม
เออ
ไม่รู้
<laughs>
มีเงินไม่ต้องเก็บไว้หรอกคุณกำภูเขาเก็บเงินไม่อยู่หรอก
เอาเหรอโอ้โห
เออ <laughs> เออพี่คุณรู้ดีนี่คือรู้จริง พี่เขาถามว่าขุดหลุมนี้แล้วจะถมเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวคอยรับงานต่อไปค่ะ
ผมก็ถมเลยหินกำลังเยอะเลย
หินกำลังเยอะอันนี้ต้องใช้หินใช่ไหม
เหตุการณ์มันคุ้นๆนะไปขุดตรงนู้นเนี่ยแล้วนะ
อ่าอ่า
แล้วก็ถมแล้ว ขุดตรงกลางเลย
แต่พี่พูดไว้อาจจะจริงนะเพราะว่าต่อไปเอ๊ะไม่จำเป็นต้องขังน้ำ
ใช่ไม่ต้องแล้ว
เออเพราะว่าน้ำหน้าบ้านก็มี
ผมก็ถมแล้วนะหินกำลังสวยเลย
เหรอ
หินกำลังสวย
ดินกำลังเยอะเลยถมเลยไหมล่ะวันนี้เลยไหม
ไม่ตาย โอ้ย เลย
จริงอะไม่น่าขุดเลย
สิบรถที่เต็มเลย
พี่เขาก็เลยรู้มุกเลย
ไม่น่าขุดเลย
สิบรถมันที่เต็มไหม
ฮะ
10 รถไม่เต็มแม่
10 รถจะเต็มอะไรล่ะแม่
มีเต็มเลย
มี 100แล้วมั้งเนี่ยลึกขนาด
อันนี้เป็นร้อยๆ
ประมาณกี่รถคะถ้าถม
เฮ้ยเพิ่งจะขุด
<laughs>
ลอยลอยเป็นลอยแหละ
เป็นร้อยเลยเออ
รถตลาดเขาพ้นไหม
ไม่ได้อยู่ค่ะ อ้าว แม่ครัว ตั้งครัวแล้ว
จะย่างคอหมูหน่อย
เอามีคอหมูด้วยเหรอ
ครบ
นี่ไงกางเกงลิงที่ว่าน่ะ
กางเกงลายลิง
นั่นแหละกางเกงลายลิงกางเกงลิงนี่แหละ
โอ้ นึกว่ากางเกงชั้นใน
คุณแม่เขาเห็นแล้วเขาอยากได้
อ๋อเขาอยากได้กางเกงทุเรียนไม่ใช่หรอ มีไหมทุเรียน
ทุเรียนยังไม่ได้เอามาสิ
เอา
เดี๋ยวให้เขาเลือกเอาว่าเขาอยากได้ลายลิงหรือลายทุเรียน
เขาอยากได้อ่ะไปดูไปไปดูไป เขาอยากได้ทุเรียนวันนั้นที่เราเห็นที่เขาเห็นเราใส่อ่ะ
ลิง
แม่ อยากได้ลายอะไรระหว่างทุเรียนกับลิง
เอาแต่ที่ไหน
เอาแต่สีไห่
ไม่ต้องชอบเปล่าชอบหรือเปล่าล่ะ
ถ้าไม่ชอบก็เอาทุเรียน
เนี่ยลายนี้ชอบไหมเนี่ย
ก็
มัน
ชอบไหม
เท่ดี
เท่ดี
เท่คืออะไรแม่
นี่
แม่รู้จักคำว่าเท่ด้วยเหรอ
นี่
ฮะ
ตัวอะไรแม่ตัวอะไร
สวยดี การ์ตูน
ตัวการ์ตูนการ์ตูนมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
การ์ตูน
จักแล้ว
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับอาศัยเลยเนี่ย
อาบน้ำก่อน
ดอกทานตะวัน
จ้า
ใส่เลยนะ
จ้า
ใส่กับเสื้อสีอ่อนๆนะแม่
แล้วก็นี่เป็นลิงลพบุรีนะแม่
จ้า
ไอ้นั่นเป็นการ์ตูนลิงลพบุรีนะน่ะ
อืม
โอ้ยแล้วลิงเขาใส่ชุดแบบ
สบาย
สมัย
พระนารายณ์
พระนารายณ์ด้วยนะนี่ชุดสมัยพระนารายณ์
ขอบคุณจ้
โอ
ครับ้เชิญ
า
ย
ครับ
ปรุงอะไรก่อน
น้ำปลาร้าลาบปลาดุก
เอาลาบปลาดุกก่อนนะ
อีกสักหน่อย พริกป่น พอไหม
อ๋อ
อีกสักหน่อยแคม
เผื่อคุณยาย
สักสามซี่
ไปหูเสือครับไปหูเสือมาแล้ว
หอมแดง
ทำเหมือนลาบเนื้อลาบหมู
ข่า
นี่ใบหูเสือมาแล้ว
ใส่ขาอันนี้ใส่ขาอ่อน อะไร
ใบหูเสือมาแล้ว
เป็นอะไร
อ้าว
พูดกับตัวเองก็เป็น <laughs> เป็นอะไร
เก็บใบหูเสือมาไง
โอ้ย
ใบหูเสือจ้าอุ้ยคือเป็นตะกินเถอะวะ
แม่บอกแล้ว
แค่หน้าตาก็แซ่บแล้วเดี๋ยวนี้
เปรี้ยวไป
อร่อยแล้ว
ใส่มะนาวไปสามซี่
น่ะ
กับข้าวเหนียวโอเคเลย
โอเคนี่แหละแนวแซบแนวแซบ
ผ่านครับ
พอแล้วเหรอ
กินผักเยอะๆ
พอแล้ว
ใส่ น้ำปลาร้าอย่างเดียวเลยพี่
ไม่ต้อง พอแล้ว
ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียว
น้ำปลาร้าอย่างเดียวพอเลย เพราะว่าถ้าเติมอะไรเข้าไปเดี๋ยวมันจะเค็มพอดีเลย
โอเค
อันนี้พอดีแต่ถ้ากินกับข้าวแล้ว จืดก็แล้วแต่แต่ละคนนะแต่ผมว่ามันไม่จืดแล้ว
เอา
พี่ว่าอร่อยแล้ว
ใส่ไหมนี่
นะ อ๋อ
ลาบเนื้อใส่เลือดไหม
แล้วแต่ชอบ
ลาบคั่วใส่เลือด
เอออร่อย
ก็ดีนะอร่อยนะมันจะฉ่ำๆ
มันก็จะนัวๆพ่อใหญ่แหวง ลาบขัวไส้เลือดบ่
ใส่แล้ว
ว่าใส่เลือดแล้วล่ะปัวแม่
โอ้หมดทันแล้ว
คนว่าปัว
เรียบร้อยแล้วจ้า
พ่อใหญ่แหวงบอกลาบขัวบ่ใส่เลือดตัว
ไม่ทานแล้ว
ใส่เลือดจังได้
ลาบคั่ว
ลาบซุปเขาบ่ใส่เลือดหรอกเนาะ
บอ
มันจะฉ่ำๆนะพ่อ
คอยสิกลัวให้มันอันนี้
น้ำมันจะฉ่ำๆมีความแบบว่า
โอ้ยมันไม่ดีหรอกลูกอย่าไปใส่เลยใส่แต่ลาบดิบ
โอ้ ยใจไปแล้ว
ฮะ
ได้แล้วแม่ ยัดได้มากกว่าแบบนี้
แบบไหน
เอาข้าวเหนียวจ้ำเนาะ จ้ำน้ำดำๆมันนะเวลามันสุกอ่ะ
บ่ต้องไปใส่ขันลาบสุกกับลาบดิบบ่จังใส่แต่ลาบดิบมันยังค่อยดี
ดี
ใส่เลือดขวดดำๆมันบ่แซ่บตัว
เออ
ไม่
ใส่ไปแล้วเด้
ใส่แล้วก็ใส่กันตัว
มาถามที่หลังที่
มาถามที่หลังมันก็บ่ปานนั้นแหล้วเนาะ
เออถามเพื่อสิ
ถามเพื่อ
น่ารัก มีเพื่อนเล่นแล้วเหรอหมีเพื่อนชื่ออะไร กลับไปอีก เออชอบแล้วน่ะ กลับไปอีก โอ้ยชอบ อุ้ยเขาชอบเนาะ เออเขาชอบเขาชอบ เอายอมไม่ได้เอา ไอ้มอมไอ้มอมยอมไม่ได้ จะเป็นที่รักกว่าฉันไม่ได้ ฉันต้องเป็นที่รักด้วยเอาเออ ทำอะไรคะคุณกำภูคะ
มะม่วง
ทำไมคะ
เลี้ยงมะม่วง จะได้กินครับ โอ้ครับครับ
ปอกเลยไหมคะ
ฮะ
ปอกเลยไหม
ปอกก็ดีครับถ้าไม่ปอกก็ไม่มีใครปอกแล้วก็จะไม่กินกันครับ โอ้โห เอาคือใส่กางเกงลิงจังสั่นหลับไม่ใหญ่ท้องนา
สวยไหม
เอาอีกแล้วพ่อใหญ่แหวง
อุ้ยแล้วเลือกเสื้ อเก่งมากนะเสื้อสีเดียวกันเลย
คุณน่ะ ปื๊ดคักแล้วเนาะโอ้นั่
มันแฟนผู้ใด
งยิ้มเปื่อยๆพุ่นได้อละเพิ่นน่ะ
แฟนผู้ใดคือโก้แท้นอ
ใช่หามา
คุณยาย นุ่งกางเกงลิงลพบุรีเลยดูดิ เท่ไหมล่ะ
ก็หามาให้กิน
ใช่หามาให้
คักแล้ว
คักปะ
คัก
ใส่ตั้งเกียงหมูนี่ได้สูมือ
มัน
มันใส่สบาย
ใส่สบายพ่อ
เอา แกงกันนุ่งกางเกงไงไง นุ่งซินมันก็เทาตัว
นุ่งสิ้นก็เท่าเห็นไหม โอ้บ่หูจักหยัง
โอ้ย
นุ่งสินมันเท่าพ่อใหญ่แหวง
ตาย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 
มันเทา
อ้าว
บ่อยากเท่าที่เจ้าเท่า
โอ้
เอา
ยใครที่เท่าเนาะ